ผมบอกกับเขาได้ทุกเรื่องคุยกับเขาได้ทุกอย่างแล้วก็เป็นอย่างนี้ happy มาก
ผู้หญิงที่สนิทสุด
ใช่ใช่ คุณแม่ให้แหวน แล้วก็คุณพ่อให้เป็นเงินเป็นหนึ่งก้อนมาฮะใช่
ก้อนใหญ่ไหมคะก้อนใหญ่ไหมเอ่ย
คุณแม่ ความหมายที่แม่ให้แหวนมามันคือยังไงคะคุณแม่บอก
จริงๆก็เป็นของขวัญวันเกิดครับแต่เขาก็ให้ว่าแบบว่าสมัยเพลงแรกๆของพ่อตอนจีบๆกันแม่ก็ให้ไปใส่นะรู้สึกแววตาหรือคาใจอะไรทุกอย่างเขาบอกนาย
<laughs>
ต้องมาใส่ด้วย <laughs> แล้วก็ครับ
อ๋อใส่มาด้วยเหรอ
ใช่
เออแม่ปรินก็คือปลื้มใจเลยลูกใส่มาเลย
ปลื้มใจ แม่ต้องอยู่ด้วยตลอด
เออครอบครัวอะไรเงี้ยปล่อยขึ้นพ่อแม่ปล่อยขึ้นก็คือปล่อยให้มีแฟนได้แล้วเนาะ
<laughs> ครับอันนั้นปล่อยอยู่แล้วฮะอันนั้นปล่อยอยู่แล้ว
เอ้ยเหรอปล่อยตั้ง
ใช่
อันจริงเขาห่วงไหมเขาห่วง
นานเหรอ
อันปล่อยอยู่
ไหมเรื่องผู้หญิงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยสาว
ผมว่าไม่ห่วงแต่ว่าก็มาคือก็จะพูดตลอดว่าถ้าลูกรักใครพ่อแม่ก็รักด้วยครับผมใช่ตาม
ๆอืม
format เดิมเลยพี่ไม่คือผมยังยืนเหมือนเดิมว่าถ้ามี relationship อะไรแล้วแบบโตขึ้นมาพี่ๆก็เห็นผมตั้งแต่เด็กๆนะถ้ามี relationship ขึ้นมาผมไม่อยากแบบออกมาว่าคบหรือไม่คบหรืออะไรเพราะอยากให้เกียรติทางผู้หญิงมากกว่ามันเอฟเฟกต์คุณพ่อคุณแม่ด้วยก็เลย อยากให้ถ้าสมมุติจะมีใครก็ให้คนผู้หญิงตอบเองดีกว่า
ฮะ
อืม
พ่อให้ผู้หญิงตอบเหรอ
ใช่ ใช่ผมให้ผู้หญิงตอบผมอยากให้เกียรติอันนี้คุณพ่อคุณแม่บอกมามันเอฟเฟกต์หลายอย่างใช่
เอาเหรอ
อืม
แล้วคุยกับเขาหรือยัง
คุยกับใครคุยกับใคร
ว่าจะให้เขาตอบอ่ะ จูเน่
คุยกับใครจูเน่ที่พี่จะเข้าประเด็นเลยก็เข้าประเด็น
เอออะอย่าง
<laughs> ถ้าอยากถามว่ามันอะไรยังไงใช่ไหมตอนนี้
อ่าใช่
ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ยังดีกันอยู่เดี๋ยวมีงานร่วมกันอีกแน่นอนแล้วก็เมื่อวานเพิ่งโทรกัน
อืม
happy birthday เขาก็สนุกสนานส่งของขวัญมาที่บ้านผมไม่ตอบว่าคบไม่คบแล้วกันใช่มันอึดอัดผมและอึดอัดเขาด้วยผมว่าเอาให้มันคบไม่คบหรือเป็นเพื่อนกันอยู่ที่เราดีกว่าแต่ว่าข้างหน้านี่ผมตอบว่าทุกอย่างดีเหมือนเดิมแน่นอน
อืม
แล้วเราให้ความสำคัญกับเขาว่าอะไรครับนะ
อะไรนะครับ
เราให้ความสำคัญกับเขาว่าอะไรครับ
status คืออะไร status
status คือผมจะอธิบายเขาว่าเพื่อนแบบว่าเพื่อนๆกลุ่มผมจะมีไม่กี่คนอย่างสมมติพ่อแม่ขุนหมุดจะมีกลุ่มผมเพื่อนเพื่อนสองคนเอ่ยชื่อเลยแล้วกันเควินมีดอมแล้วก็จะมีจูเน่ซึ่งผมก็รู้สึกว่าผมบอกกับเขาได้ทุกเรื่องคุยกับเขาได้ทุกอย่างแล้วก็เป็นอย่างนี้ happy มาก
ผู้หญิงที่สนิทสุด
ใช่ใช่
อืมแต่เป็นคนที่เราปกปิดเยอะสุดเพราะว่าคนอื่นเรายังบอกว่าของขวัญจูเน่ให้อะไรแล้วนี่เลยเราไม่บอก
อืม
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
แต่
มันถูกใจเราไหมคะของขวัญชิ้นนี้
ใช่ครับ
อืมอันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากได้หรือว่าเราไปขออ้อนขอเขาแล้วเขาก็
อันนี้ผมว่าเขาน่าจะรู้ว่าผมปลาบปลื้มสิ่งนี้อยู่แล้วใช่ใช่ใช่
ซื้อมา เออ
หรือทุกอย่างให้ไปถามจูเน่เอาเอง
ก็ดีครับก็ดีก็ดีแต่ผมตอบตรงนี้ได้เลยว่าทุกอย่างโอเคเหมือนเดิมเดี๋ยวมีอะไรออกมาให้ชมเรื่อยๆไม่ต้องห่วงเลย